BK030820 หนักๆ แน่นๆ จะเป็นรถอะไร ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปแกะล้อสุ่มล้อตลับรถเหล็กจาก majorette นี่ครับเป็นล้อสุ่มหรือว่าล้อตลับรถเหล็กนะครับ ล้อนี้ราคา 129 บาท ซื้อมาจาก 7-Eleven นะครับ จะมีรถของเล่นอยู่ข้างในนะครับ จะเป็นการสุ่มนะครับ หรือว่าวัดดวง หรือบางคนก็ใช้วิธีการส่องจากด้านข้างนี่เอานะครับ โดยการบีบตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อย่าไปบีบนะครับ เจ็บมือเปล่าๆครับนี่ครับ บีบนี่ครับ แล้วก็โทรศัพท์เปิดโหมดวิดีโอครับ แล้วก็ไฟฉายส่องเข้าไปครับสำหรับรหัสนี้ครับ 030820 หนักๆ แน่นๆครับ จะได้รถอะไรครับ รหัสใหม่ด้วยครับ เราไปแกะดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ตอนส่องนะครับ เห็นแค่สีครับ สีเดียวคือ สีขาวครับ แต่มันไม่เห็นอย่างอื่นเลยครับ จะได้รถอะไรครับ มาดูกันเลยครับ แง้มๆก่อนนะครับ สีขาวอยู่แล้วครับ อย่างที่บอก เปิด ดัสเตอร์ครับ ดาเซียครับ ตัวนี้อยากได้มันนานนะครับ นี่ครับ ดัสเตอร์แบบนี้ หลายคนอาจไม่รู้ว่าคือรุ่นอะไรครับ เรามาดูใต้ท้องรถนะครับ นี่ครับ Dacia duster Made in Thailand รหัสครับ BK030220 รหัสอันนี้อะไรครับ 030820 อ๋อ ไม่ใช่ คิดว่าแพ็คทัน รหัสเดียวกันครับ สเกล1:64 ครับ ตัวนี้จะเป็น Dacia duster ครับ ตัวรถช่วงหน้าเป็นสีขาวครับ ตรงนี้กระจกไม่มีนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ใช่กระจกแตกหรือกระจกหายนะครับ ครึ่งท้ายครับเป็นสีน้ำเงินครับ ตัวหนังสือคำว่า Duster ครับ ด้านหน้าครับ กระจังหน้าดาเซียแล้วครับ กระจังหน้าดาเซียนี่ก็จะมี2แบบครับ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกใสฝังเข้าไปครับ ถ้าพวกรุ่นที่อยู่ในไข่ครับ เวลาส่องก็ตรงนี้ครับ จะเป็นจุดสังเกตครับ กระจกหน้าเป็นแบบกระจกใสครับ กระจกใสรอบคัน กระโปรงหน้าไม่มีอะไรครับ ไม่มีลายไม่มีอะไรเลยครับ ครับ ด้านข้างเป็นตัวหนังสือครับ ล้อเป็นล้อพลาสติกครับ ขอบเงินครับ แม็กก็เป็นสีเงินครับ ตรงนี้คาดดำนิดหน่อยครับ ตรงนี้ครับ บางรุ่นก็จะแลก็เก่าอีกครับ ตรงที่ว่าไม่คาดดำครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถไปเลยครับ ด้านบนครับ หลังคาสีน้ำเงินครับ ดูด้านท้ายครับ มีที่ต่อพ่วงหรือต่อลากด้วยครับ เอาไว้ลากอะไรครับ เรือก็ได้มั้งครับ นะครับ ท้ายครับ ไฟท้ายเป็นแบบแต้มสีเอานะครับ สีแดงคล้ายๆรูปดาวครับ แล้วก็ตัวหนังสือกับโลโก้ครับ Duster Dacia ด้านท้ายกระจกไม่มีอยู่แล้วนะครับ อย่าคิดว่ากระจกแตกก็โทรไปเคลมหรือว่า inbox ไปเคลมซิมบ้านะครับ ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเปิดท้ายได้ครับ ตามสไตล์ดาเซีย ดาเซียนี่ก็มีหลายรุ่นนี่ครับ สวยดีครับ บางรุ่นก็หายากครับ อย่างตัวนี้ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีขายที่เมืองไทยนะครับ ไม่มีแพ็ค อยู่ก็มาเซอร์ไพรส์ลงล้อรหัสนี้เลยครับ 030820 นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ไปตามหากันนะครับ รหัสนี้ส่องไม่เป็นก็ลองเขย่าดูครับ แน่นๆครับ แน่นๆนี่ตอนนี้ก็เห็นมีดาเซียอย่างเดียวครับ ก็วัดดวงครับ สนุกดีครับ ด้านท้ายครับ เปิดออกมาก็เห็นข้างในครับ ทะลุปลุกโป่งถึงข้างในเลยครับ ครับ และนี่คือ Dacia Duster จากล้อรหัส BK030820 จาก Majorette ก่อนจากกันไป ฝากกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ